ผมขอถามหน่อยที่นู่นนี่เราจะเสียเงินนี่ประมาณเท่าไหร่ล่ะครับที่ว่าแก้บน
ร้องเพลงโคราชเริ่มต้นประมาณ800-900ค่ะ
800-900ใช่ไหม
เท่าที่หนูทราบนะคะแต่ว่าถ้าพี่อยากรู้รายละเอียดก็ถามเขาได้
อ๋อ ก็ไปถาม โอเคครับได้ เขาเรียกว่าอะไรนะที่
ร้องเพลงโคราชค่ะแก้บนขอพร
ร้องเพลงโคราช ไม่ใช่เพลงฉ่อยนะเป็นเพลงโคราชอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ เราเข้ามาที่วัดศาลาลอยก็จะ ไหว้เจ้าพระยามหิศราธิบดีหรือว่าพ่อทองคำนะพ่อทองคำ เราสังเกตได้นะครับว่าพระ อยุธยาพระสมัยสุโขทัยหรือทางอีสานก็จะมีรูปแบบนะครับรูปแบบจะออกไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตได้นะพระ หน้าตาจะไม่เหมือนกันทางนี้ก็จะออกลักษณะของพระสิงห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ นี่ก็จะออกทางขอมนะสังเกตได้ที่จุกนะครับที่จุกพระเกศนะฮะพระเกศข้างบนนี่จะเหมือนกับน้ำเต้านะถ้าสุโขทัยก็จะออกไปลักษณะของ ไฟนะเป็นไฟลุกแต่ถ้าเป็นศิลปะของเชียงแสนก็จะออกเป็นเกศตุ่มดอกบัว
เข้าทางนี้ไหม
ไหน
บทเข้าทางนี้
อ๋อได้นี้ได้ไปทางไหนได้นำเลยอ่ะ
ไม่ เข้าทางนี้
เดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันนะถ้าอย่างงั้นนะ ถ้าอย่างงั้น อ๋อเนี่ย เดี๋ยวเราอ่านดูประวัติวัดว่า ประวัติวัดศาลาลอยโดยสังเขปเนาะ โดยสังเขป เป็นวัดเก่าวัดที่สร้างนานกว่า100 ปีโดยคุณหญิงย่าโมของเราเป็นคนสร้างพูดง่ายๆนะครับ โบสถ์เก่านี่ก็ชนะของพระเจ้าอนุวงศ์ก็คือทางลาวนี่ อ๋อโอเค สาเหตุที่ว่าได้ชื่อว่าศาลาลอยก็เพราะว่าท่านท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมของเราพอเสร็จศึกสงครามจากทุ่งสำริดแล้วได้ยกทัพกลับมาที่เมืองนครราชสีมาและได้แวะอยู่นอกเมืองก่อนวงเล็บ เป็นวัดท่าตะโกท่านท้าวสุรนารีได้สั่งให้ทหารนำแพเป็นรูปศาลาเสี่ยงทายลอยไปตามลำตะคองพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่าหากแพรูปศาลาลอยนี้ลอยไปติดอยู่ณที่แห่งใดแล้วจะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์แพอธิษฐานของท่านท้าวสุรนารีก็ได้ลอยไปติดอยู่ณริมฝั่งขวาของลำตะคองอันเป็นที่ตั้งของศาลาลอยวัดปัจจุบันด้วยเหตุนี้แหละจึงได้ชื่อว่าวัดศาลาลอย เราก็จะ เนาะเรามาไหว้ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะ อันนี้ ที่ เราก็มารับฟังแล้วก็นี่นะหรือว่าเราจะเป็นคนถือ
ใช่ถือให้พี่นานะ
ที่ไหน
เรียกว่าองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนี้นี่คือหน้าตาไม่ได้ออกยักษ์เลยไม่น่าดุนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณปางเทวดา กับปางปฏิบัติหน้าที่คือปางยักษ์นะเนี่ยท่านปฏิบัติหน้าที่ ทำไมองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณถึงต้อง มีหน้าที่เกี่ยวอะไรท่านเนี่ยมีหน้าที่เกี่ยวกับดูแลโลกทรัพย์สินของโลก เพราะท่านอยู่หนึ่งในจตุมมหาราชิกานะตำแหน่ง จาตุมแปลว่าสี่ไงมหาราชิกาคือว่า ผู้เป็นกษัตริย์ปกครองทั้งสี่ทิศอะไรอย่างเงี้ยนะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณท่านก็อยู่ในทิศนั้น โดยเฉพาะท่านเนี่ยหน้าที่หลักๆท่านจะมีอยู่3อย่าง องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะ
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งคือดูแลทรัพย์สินของโลก คนก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินสุนัขก็ถือว่าเป็นทรัพย์สิน แม้แต่ว่าก้อนหินหนึ่งก้อนก็เป็นทรัพย์สินที่ท่านต้องดูแลนะสองท่านจะดูแลเกี่ยวกับผี ผี พวกผีดูอสุรกายอะไรต่างๆเนี่ยเวลาไปกลั่นแกล้งคนหรืออะไรท่านก็จะดูแลเราก็จะขอพรเนี่ยอย่างที่สาม ท่านก็จะดูแลเกี่ยวกับ คล้ายๆกับเป็นเคราะห์ภัยอะเคราะห์ภัยที่ว่าเราโดนหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเงี้ยเราก็จะมาขอท่าน โดยเฉพาะสัญลักษณ์แห่งว่า เราจะเห็นว่าอันนี้เขาเรียกว่าพญาปริศาจพญาปริศาจนี่เป็นพญาที่กินผีผีไหนดุผีไหนไม่ดีอะไรต่างๆพญาปริศาจเนี่ยก็จะทำการกินแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยผีจะกลัวมากเลยเพราะไม่งั้นนี่จิตวิญญาณจะหายไปนะ โดยเฉพาะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเราจะเห็นได้ว่า ท่านจะมีกระบองใช่ไหม กระบองนี้ท่านได้รับบัญชาองค์การจากองค์พ่อพรหม ในการให้ดูแลโลก กระบองนี้เป็นสื่อนิมิตหมายถึงว่า ในให้ความยุติธรรมอ่ะใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมยุติธรรมมาขอท่านนะใครที่โดนกลั่นแกล้งชอบกลั่นแกล้งก็ต้องมาขอท่านนะโดยเฉพาะกระบองเนี่ยเป็นสำคัญมากผีหรือสิ่งต่างๆนี่จะกลัวมากเลยเกี่ยวกับกระบองของท่านเป็นห้องกระบองอาญาสิทธิ์เหมือนกับเปาวุ้นจิ้นเวลาเปาวุ้นจิ้นเห็นไหมจะไปไหนหรือว่า จะมีปัญหากับราชวงศ์ห้อง ราชวงศ์กับฮ่องเต้อะไรต่างๆท่านก็จะอัญเชิญกระบี่อาญาสิทธิ์ทุกคนเลยจะต้องเห็นอาญาสิทธิ์เปรียบเสมือนเห็นฮ่องเต้ใช่ไหมนี่แหละอันเนี้ยท่านเนี่ยก็เปรียบเสมือนเห็นมหาเทพเพราะว่าได้รับองค์การจากมหาเทพ หลวงพ่อ
งั้นขอถามเป็นความรู้หน่อยค่ะพี่
ได้
ทำไมถึงต้องเป็นดอกไม้สีแดงและต้องเป็นน้ำแดง
อ๋อที่ว่าสีแดงเนี่ยให้เป็นนิมิตหมายถึงพลังใช่ไหมใครที่เลือดน้อยในตัวเราพอเลือดน้อยเราก็รู้สึกเหี่ยวแห้งรู้สึกไม่ค่อยมีแรงอ่อนใช่ไหม เหมือนกับเราไปบริจาคเลือดเราจะรู้สึกว่าตัวเราอ่อนฉะนั้นองค์พ่อท่านเนี่ยแข็งแรงเนี่ยท่านยืนท่านจะต้องยืนอย่างนี้ ทำไมต้องยืนอย่างนี้เพื่อให้พร้อมที่จะสู้รบ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะบัญชาการพร้อมที่อะไรต่างๆพร้อมทำงานถ้าหากว่าอย่างนี้ ผลักมันก็ปลิวได้แต่ถ้าตั้งใจละเนี่ย
อ่า อ่า
มันมีแรงคล้ายๆอย่างนี้อ่ะอย่างนี้คล้ายๆมันก็แรงมันก็มีแรงที่จะอยู่ใช่ไหมนี่แหละท่านก็จะเนี่ยพร้อมบัญชาเลยคือพร้อมทำงาน อันเนี้ยท่านทำงาน องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณท่าน เขาเรียกว่าถ้าเป็นสิ่งที่เรามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาเรียกว่ายักษ์สี่ตัวให้เราระวังท่านจะสอนเลยว่ายักษ์สี่ตัวคนเราให้ระวังหนึ่ง ยั่วยุยัดเยียด ให้ระวัง
ตัว
ใช่ยักษ์สี่ตัวยั่วเห็นไหมคนจะมายั่วยวนเราอ่ะให้เราหลงเคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งเหล่านั้น ยั่วยุบางทียุแย่ตะแคงรั่วให้เรายุให้เราไปตีกับคนนั้นยุให้เราไปหาเรื่องกับคนนี้อะไรไหมเราจะตายเพราะยักษ์ตัวที่สองคือยุ
ทะเลาะกัน
แย่เราก็อยู่ดีๆมาแย่ให้เราเสียฟอร์มเห็นไหมเราก็อุตส่าห์ที่หาแย่ให้เราเสียฟอร์มแย่ให้เราเสียการเสียงานยุ
ยั่วยุยัด
แย่ ยั่วแล้วก็ยัดต่อไปยัดละยัดก็คือความคิดที่ไม่ดีชอบเอามายัดให้เราอ่ะให้เราเป็นเขวไปทางเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายักษ์สี่ตัวให้ระวัง
ยั่วยุ ยั่ว
ยั่วยุยัด ยั่วแย่ก็ได้แย่ยั่ว
ยั่วยุยัดแย่
ได้
ยั่วยุยัดแย่
ก็จะมีอยู่สี่นะนี่แหละท่านประทานมาว่าให้เราต้องระมัดระวังนะตรงนี้ ท่านก็จะคอยดูแล ที่ต่อจากที่ว่าเมื่อกี้ที่สีแดงเห็นไหมพอสีแดงอ่ะเรามีเลือดเยอะเราก็มีแข็งแรงอ่ะสีแดงก็ถึงไปถึงว่าพลังไง พลัง มีพลัง อะไรอีกที่จะถามน้ำแดงก็คล้ายๆพลังแต่ส่วนมากนะถ้าน้ำแดงนี่มักจะเป็นทางกุมารท่านไม่ ถือน้ำอย่างเงี้ยเพราะว่านี่คือสายกุมารใช่ แต่นี่มาก็ถวายเป็นบริวารของท่านอะไรเงี้ย แต่ว่าสีแดงนี่คือความหมายเช่นนี้ กระบองก็ตามที่ว่าเมื่อกี้ กระบองนี่คือความหมายยุติธรรม ท่านจะให้ความยุติธรรมกับเราเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่คือองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ สาธุ เราคุกเข่านะ คุกเข่าไม่อันนี้เราถ่ายได้ขึ้นข้างบนแล้วนี่ได้นะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโต
ตัวเองว่าตาม
ภะ
ตัวเองว่าอ๋อรับพรเนี่ย ตัวเองว่าตามนะ
ค่ะ
โอมนมัต
โอมนะมัส
เวสสุวรรณ
สุวรรณ
ฮะเลฮะเล
ฮาเรฮาเร
เวสสุวรรณ
สุวรรณ
เอหิเอหิ
เอ
ตัสสยะ ลูกขอนอบน้อม คารวะ สักการะบูชา องค์พ่อท้าว เวสสุวรรณด้วยจิตศรัทธา องค์พ่อเป็นผู้ดูแลโลก ทรัพย์สินของโลก ตรวจตาป้องกัน ควบคุมดูแล ความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยให้กับชาวโลก และจับกุม ปราบปรามคนชั่ว ส่งเสริมคนดี ปราบปรามผีชั่ว ส่งเสริมผีดี ที่ทำผิดกฎในธรรม และองค์พ่อ ยังมีหน้าที่ รับผิดชอบ อันใหญ่หลวง ในการคุ้มครอง ดูแลรักษา ให้เกิดความ ปลอดภัย สงบสุข แก่ชาวโลก เป็นตำรวจโลก พิทักษ์สันติราษฎร์ คงความยุติธรรม บัดนี้ลูกขอบารมี องค์พ่อโปรดเมตตา ประทานทิพยาน ประทานพร อันศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล สิ่งที่คิดดี ทำดีขอให้ได้ผลดีปราศจากสิ่งร้าย อันตรายจากคนพาล สาธุ
สุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังโต นะโมพุทธายะ
สต็อป
ท้าวเวส
ทำไมตัวเองอะไรนะ
ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นปางเทวดากับปางยักษ์
ยักษ์
เราใช้บทเดียวกันไหมคะในการแบบบทเดียวกันได้เลย
บทเดียวกันบทเดียวกันใช่บทเดียวกันได้เลย
อ๋อ
บทเดียวกันได้เลย นี่แหละ ถ้าทั่วไปเขาก็จะสวดเนี้ยแต่อันนี้เป็นของสำนักที่นาง ที่สวดในการคำว่าสวดก็คือเป็นคาถาเป็นภาษาสื่อถึงท่านพูดคุยท่านให้เข้าใจ จะไปวิหารหรือมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวขากลับแล้วเราจะ ได้ ถ่ายถึงที่มาเลยเดี๋ยวในเสาอ่ะ ใช่ไหมมีเสา เสาอย่างเงี้ยเสาค้ำยันไว้เหมือนปราสาทหินที่มาอ่ะ
แกะสลักด้วย
น่าจะเป็นอย่างนี้แกะสลักไว้นะครับ อันนี้เป็นเรามาที่วัดศาลาลอยโคราชนะฮะแล้วเรามาชิมที่พิเศษก็คือว่ามีแยมสับปะรดนะฮะแยมสับปะรด
อ่ะ ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมยายครับอันนี้แยมสับปะรดนะ
ค่ะจ้ะ จ้า
หอม น่าจะหอมกะทิละหอมสับปะรด
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้เลย
อ่า
มาวัดศาลาลอยอย่าลืมนะมาหาป้าด้วย
นี่
อ่ายังไม่เอาลง
นี่คุณป้าคุณป้า
นี่โต๊ะจะอยู่ตรงนี้ค่ะลูก
อ่
อ่า
มันหอมอ่ะ
า
อ่า
ร้านตรงนี้ค่ะ
จ้า
มาได้เลย
มาตรงนี้ได้เลย
แต่ต้องมาหลังเพลนะคะ
อืม
มาหลังอะไรนะ
หลังเวลาพระฉันอาหารเพลนะคะ
อ๋อถ้ามาก่อนนี่ก็
ถ้ามาก่อนไม่ได้ค่ะ
อยู่ร้านอยู่ร้านค่ะมีร้านค่ะ
ไม่ได้ อ๋อมีร้านอ๋อ
มีร้าน
ร้านทับปลาซอย3ค่ะ
ถ้ามาเร็วต้องไปที่ร้านค่ะ
อืม
เออ <laughs> นั่นเนี่ยทำไมที่ร้านเนี่ยนะ
ที่บ้านค่ะ
ไป
ได้